เอาละครับสวัสดีครับนะครับผมก็อยู่กับผมนะฮะทีเจโตนะครับผมคนเก่าคนเดิมคนนี้นี่เองนะฮะนี่เลยครับผมเห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็น่าจะรู้นะฮะว่าเป็นรายการโตโชปองเนี่ยขอโฟกัสกาชาปองก่อนนะฮะแล้ววันนี้ก็มาในซีรีส์ของ มาสไรเดอร์โกส นั่นเองนะครับผมที่กำลังฉายอยู่ตอนนี้นะครับโอเคนะฮะว่าเนื่องจาก เราก็ยังไม่ว่างอยู่ดีนะฮะถึงแม้ว่าพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันหยุดไม่รู้จะลงคลิปทันหรือเปล่านะพรุ่งนี้เป็นวันหยุดวันสงกรานต์หยุดยาวนะฮะก็จะมีอะไรพิเศษพิเศษมานำเสนอกันนะครับผมวันนี้จัดไปก่อน1คลิปกับ กาชาปองนี่เลย เป็น part ต่อนะฮะ นะผม ของ ตัวกาชาปองที่เรากดกันไปนะนี่เป็น part หนึ่งนะครับผมแล้วก็นี่เป็น part สองคือ part หนึ่งก็เป็น Ghost นะครับผมซีรีส์ของ มาสไรเดอร์โกส part 2เป็นของ Spectre นะดูกันเลยว่าตัวที่3นี้จะเป็นตัวอะไรนะครับ โอเคนะฮะวันนี้ก็ช่วงนี้หน้าร้อนคือร้อนมากนะฮะมาเปิดกันเลยนะฮะดูก่อนนะครับผมโตโช ปัง แทบกระเด็นนะครับผม นี่ โอ้นะฮะโอ้โทคงบูสนะครับผมนี่นะฮะก็เป็นซีรีส์นะครับผมที่3ของเราแล้วเห็นไหม03นะครับผมก็เป็นเจ้าโทคงบูสนะครับผมหรือคือเป็นร่างเกือบสุดยอดนะครับผมไฟสีแดงอันร้อนฉาวนะครับผมเข้ากับบรรยากาศหน้าร้อนเลยทีเดียวนะครับผมโอเคนะฮะเรามาดูกันดีกว่าว่าในเซตนี้มีอะไรบ้างนะครับโอเคอันที่หนึ่งก็คือ เข็มขัดเนี่ยมันก็คือเข็มขัดนะครับผมแต่ว่าเป็นไอคอนเป็นโทคงบูสนะครับผมแล้วก็มีอาวุธนะฮะสามารถเปลี่ยนเป็นดาบเป็นปืนได้มันตามซีรีส์นะฮะเป็นมินิน่ารักน่ารักโอเคนะครับผมแล้วก็อันที่3นะเป็นอันนี้เป็นหนังสือ ถ้าใครรู้ก็มินได้นะครับผมเพราะผมไม่ค่อยได้ติดตามนะครับผมโอเคนะครับอันที่4ก็เป็นตัวนี้ที่เราได้ไป วิ่ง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 นะฮะโอเคอันที่4ตัวนี้เราได้ไปก็ เปลี่ยนได้2หน้านะครับผมก็คือเป็นด้านสว่างกับด้านมืดนะฮะ เพราะว่า ของเล่นนี้มัน กดไอคอนไม่เปลี่ยนมีแต่เสียงนะฮะก็อันนี้มี พวงกุญแจมาโอเคเลขอันก็เป็นของอะไรเรียวมะกับ นี่อะไร ใครรู้ก็เม้นนะฮะมี2ตัวนี้นะครับผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะครับผมโอเคนะฮะมาแต่ผมว่ามันเห็นมันสวยดีแล้วดันกดได้ของเทพแล้วมาดูกันดีกว่านะฮะโอ้ พันสกอตเทปไว้อย่างดีตอนนี้หาซื้อได้ตามห้างร้านทั่วไป ครับผมบอกว่าเพิ่งมานะของเล่นเขาเพิ่งมานะครับผมเสียงไม่ค่อยจะมีช่วงนี้ คือผมได้มีโอกาสไปลงเสียงทำงานนะครับผมเป็นงานพวกการบงการบ้านนะฮะ จึงทำให้เสียงเนี่ยใช้ไปกับงานแล้ว <coughs> โอ้ย แกะยังไง แกะอย่างนี้เลย มัดไว้ดีมากนะฮะ นี่ก็เทปนะโอเคนะครับผมเรามาดูข้างในกัน ตัวนี้สวยกว่าชาวบ้านนะ มากๆ โอ้โหรายละเอียดอย่างสวยอะครับ ก็เป็นนี้เป็นคลีนนิ่งใสๆนะฮะ ข้างในก็เป็นลูกไฟ ข้างหลังนี่ก็เพิ่มความสวยกันไปอีก นะ <coughs> เสียงหาย โอเคสามารถทำอะไรได้บ้างก็บิดเนี่ยบิด อันนี้ยังไม่ได้กดอะไรก็เป็นธรรมดา พอบิดปุ๊บ ก็จะเป็นอีกแบบนึง บิดกลับก็ได้ โทคงบูสเตอร์โอเรกาบูสเตอร์ที่ชิโก้อันนี้เทียบกับอีกอันแรกเวอร์ชันแรกก็คนละเรื่องเลยนะฮะ ก็แต่ละตัวก็จะมีความสวยอยู่ความสวยต่างกันอยู่ที่ใครอยากจะชอบจะอะไรก็เลือกหาสรรหากันได้นะครับผมตัวนี้ก็เป็นซีรีส์ชุดที่3มาถึงชุดที่3กันแล้วนะครับผมก็อยากให้ไปลองไปโดนกันดูนะครับผมก็เผื่อจะได้แบบผมสวยๆไปห้อยกระเป๋าเล่นๆนะครับ มันสวยขนาดไหน เนี่ย ก็เท่ๆกันไปอีกแบบนะตอนซีรีส์นี้ผมคือถามว่าช่วงนี้กาชาปองโตชปองหายไปไหนนะฮะก็ มันไม่ค่อยได้หายแต่ว่าผมไม่ว่างไปกดจริงๆนะครับผมคือ เรียนนี่ก็เรียกได้ว่าโคตรเรียนนะครับผม เรียนดะเลยเรียนแบบไม่พักเลย ขออนุญาตไปนอนก่อนนะครับผม โอ้ยเยอะแต่ว่าไปนอนแล้ว <laughs> ไม่รู้อ่านภาษาญี่ปุ่นต้องพูดนี่ว่าไงอ่ะถ้าจะนอนอ่ะ โอยาซึมิอ่ะ <laughs> โอเคนะครับผมอ๋อนี่ก็เป็นการรีวิวเล็กๆน้อยๆนะครับผมโตโชปองมากันให้หายคิดถึงหลายคนอาจจะงงว่าพี่ครับโตโชปองไปไหนอะครับผมโตโชปองอยู่ไหนนะฮะอยู่นี่แล้วครับผมยังไม่มีเวลาว่างทำนี่ครับบอกว่าจะทำย้อนไป สมัย โฟเซ่อะไรอย่างเงี้ยก็ มีเตรียมมาแล้วนะครับผมแต่ยังไม่มีเวลาทำโอเควันนี้สมควรแก่เวลาแล้วนะครับผมก็ สุขสันต์วันสงกรานต์ขอให้ happy กันทุกคนทั่วหน้านะครับผมปีใหม่ไทยนะฮะแล้วก็ช่วยกันประหยัดน้ำด้วยนะฮะตอนนี้น้ำไม่ค่อยจะมีนะครับผม อันนี้นี่ซีเรียสนะฮะช่วยกันประหยัดน้ำกันสักนิดนะฮะเพื่อชีวิตแจ่มใสนะครับผมน้ำเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะฮะก็ เล่นกันเบาๆนะครับผมโอเควันนี้ทีเจโตก็ไปแล้วนะจ๊ะก็ว่าจะเล่นสักวันที่14แล้วมั้งวันที่3ทำงานไปถ่ายสารคดีก็นะอาจจะได้เจอกันนะครับผม ไปไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนนะครับผมโอเควันนี้ไปแล้วลาไปพร้อมกับกาชาปองซีรีส์ที่3นะฮะทุบคงบูสนะครับผมเท่มากร้อนแรงนะฮะออกไปกดนี่แบบว่าตัวแทบละลายวันนี้ก็ไปแล้วครับผมสวัสดีครับเย่เย่เย่